มาตรการใหม่ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ได้กำหนดคนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยว่า ยกเลิกข้อกำหนดการตรวจเอกสารรับวัคซีนก่อนจะเดินทางเข้าประเทศไทยได้แล้วนะครับ หมายความว่าตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม 2566 นี้ เวลาใครที่จะเดินทางเข้าประเทศไทย ไม่จำเป็นจะต้องมีเอกสารว่าฉีดวัคซีนโควิดมาก่อนแล้วหรือเปล่า แต่ถ้าใครเดินทางมาจากประเทศที่กำหนดว่าจะต้องตรวจ RT-PCR หรือตรวจเชื้อโควิดให้เป็นลบก่อนที่จะเดินทางออกจากประเทศไทย จะต้องมีประกันสุขภาพวงเงินไม่น้อยกว่า 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ และต้องเป็นประกันที่ครอบคลุมการรักษาโควิดได้ตลอดช่วงระยะเวลาที่อยู่ในประเทศไทย บวกเพิ่ม